สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ แบบนี้เลยเป็นรูปดอกกุหลาบแย้มนะคะ แบบนี้นะคะ แบบน่ารักนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตูดเปิดลักษณะนี้เลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นริบบิ้นตาลูกโป่งนะคะ เป็นริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ตัวนี้เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่เจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ แบบนี้แล้วให้เพื่อนๆนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้ แล้วพับริบบิ้นลงมาให้เหลื่อมกันนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะไม่พับริบบิ้นเท่ากันนะคะ ตรงนี้ แล้วรีดรอยพับตรงนี้นะคะ ให้เป็นรอยนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ เอาริบบิ้นด้านที่สั้นไว้ด้านล่างนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สอง คล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ ริบบิ้นด้านยาวอยู่ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ แล้วก็นำริบบิ้นมาคล้องเส้นที่สองนะคะ แบบนี้เลย ส่วนเส้นที่สี่นะคะ แล้วก็นำริบบิ้นนะคะ มาสอดเข้าห่วงที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปในห่วงตรงนี้นะคะ ดึงออกมากว้างๆนะคะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ เข้ามาในห่วงค่ะ แล้วก็ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ฐานสี่ลักษณะนี้ จากนั้นนะคะ เราจะมาขึ้นฐานแปดนะคะ เราจะพับริบบิ้นนะคะ เส้นด้านล่าง เฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นด้านล่างขวามือ พับเฉียงนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ แบบนี้ เส้นด้านบนนะคะ พับเฉียงลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นด้านล่างซ้ายมือตรงนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปในช่องตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับรีดมุมให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้ ฐานแปดลักษณะนี้นะคะ จากนั้นจับริบบิ้นขึ้นมาซ้อนกันสี่เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สาม ทับเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นทับกันนะคะ ด้านบนสี่เส้น ด้านล่างมีริบบิ้นเหลืออยู่สี่เส้นนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาระหว่างกลางตรงนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมา ทับด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมานะคะ หยิบเอาริบบิ้น เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมานะคะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างก็จะหมดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ วางเส้นนี้ลงมาระหว่างกลางตรงนี้นะคะ ด้านบนจะเหลืออยู่สามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ วางเส้นนี้ลงมาแบบนี้ค่ะ ปล่อยเขาไว้แบบนี้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ จับริบบิ้นยกขึ้นมานะคะ ใช้มือซ้ายจับไว้แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆจับให้ถนัดมือแบบนี้ค่ะ ปัดสามเส้นตรงนี้ไว้ด้านหลังก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆดันตรงนี้ออกมาให้กว้างๆนิดนึงนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งตรงนี้ สอดเข้าห่วงที่หนึ่งตรงนี้ค่ะ สอดไปตรงๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เส้นที่สองนะคะ แล้วก็สอดเข้าตรงห่วงที่สองนะคะ ผ่านห่วงที่หนึ่ง ผูกห่วงที่สองนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ เส้นที่สาม ผ่านห่วงหนึ่งห่วงสองนะคะ ให้ปลายริบบิ้นมาโผล่ห่วงที่สามนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลยค่ะ สอดไปแบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่อยๆปล่อยมือนะคะ แบบนี้เราจะได้ริบบิ้นแบบยุ่งๆเลยนะคะ ให้เพื่อนๆค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันนะคะ หรือเพื่อนๆจะไล่ดึงทีละเส้นก็ได้นะคะ เราก็ดูมุมริบบิ้นนะคะ อย่าให้บิดผิดรูปนะคะ ขั้นตอนนี้จะยังหลวมนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาค่ะ เราจะได้แบบนี้ใช้มือซ้ายประคองนิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วให้เพื่อนๆไล่ดึงทั้งแปดเส้นเลยค่ะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นมาไว้ในมือนะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะทำเส้นนี้ เราจับมาไว้ในมือนับไปหนึ่ง สอง สาม แล้วให้ผ้า แล้วให้เพื่อนๆวางผ้าริบบิ้นหน้าเส้นที่สามด้านล่าง แล้วก็ใช้มือซ้ายจับให้ถนัดมือนะคะ เส้นต่อไปเส้นที่สองตรงนี้ จับขึ้นมาค่ะ นับไปหนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิม วางผ้าริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็จับริบบิ้นขึ้นมานับไปหนึ่ง สอง สามนะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ เส้นต่อไปนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาค่ะ นับไปหนึ่ง สอง สาม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้ จับริบบิ้นขึ้นมานับไปหนึ่ง สอง สาม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามนะคะ เราจะทำจนกว่าริบบิ้นเราจะเหลือด้านบนสามเส้นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ทับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมาเมื่อกี้ สอดเข้าช่องที่หนึ่งตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ สอดนะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นที่สองนะคะ สอดตรงนี้นะคะ สอดตรงช่องเดิมนะคะ แล้วเบี่ยงปลายริบบิ้นให้โผล่ช่องที่สองนะคะ ตรงนี้ ถัดจากเส้นที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ ดูมุมตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าให้บิดผิดรูปนะคะ เส้นที่สามแล้วก็สอดเข้าไปช่องเดิมนะคะ ริบบิ้นก็จะโผล่ช่องที่สามตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ปล่อยมือ เขาก็จะยังหลวมๆนะคะ แบบนี้เลย พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา แล้วก็ค่อยๆไล่ดึงทั้งแปดเส้นนะคะ ไล่ดึงให้กระชับนิดนึง ใช้มือซ้ายช่วยประคองนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ สอดเก็บริบบิ้นธรรมดาเลยนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้น ริบบิ้นจะโผล่ช่องที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ทำเหมือนกันทั้งแปดเส้นนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ จะไปเร็วนิดนึงนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็สามารถ หยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ เราก็สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆไล่ดึงให้กระชับอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ดึงทั้งแปดเส้นนะคะ ดึงนะคะ แบบนี้เลย พอเราดึงกระชับแล้วเราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาแล้วก็จะมาทำกลีบกันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะเริ่มทำเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราก็จะจับลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะเริ่มทำเส้นนี้นะคะ แล้วก็ จะพับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้แล้วก็พับริบบิ้นลงมาหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ สอดช่องนี้ค่ะ ช่องตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะดึงรวมไว้ก่อนนะคะ ประมาณนี้ เส้นที่สองนะคะ ตรงนี้เราก็จะซ้อนกลีบมาตรงกลีบที่หนึ่งเลยนะคะ พับไปตรงๆแบบนี้เลย ทางขวามือแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ ซ้อนใต้กลีบที่หนึ่งเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ พับริบบิ้นลงมาหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ แล้วก็พับอีกหนึ่งครั้งค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วสอดตรงช่องด้านหน้าของเส้นที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะสอดถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้งแปดเส้นนะคะ ด้านในนะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ถัดจากเส้นที่ หนึ่งเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ กลีบเขาก็จะซ้อนกันไปเรื่อยๆนะคะ ซ้อนด้านหลังนะคะ ตรงนี้ เส้นที่สามนะคะ แล้วก็พับมาตรงๆแบบนี้ค่ะ พับริบบิ้นลงหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมาอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดด้านในตรงนี้ค่ะ ช่องสอดด้านในนะคะ ถัดจากเส้นที่สองเลยนะคะ สอดถัดกันไปเรื่อยๆ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ กดกลีบ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ แล้วก็ดันตรงนี้ลง แล้วก็ดึงนะคะ กลีบเขาก็จะซ้อนกันไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมนะคะ พับซ้อนด้านหลังตรงนี้ค่ะ ด้านหลังกลีบที่สามนะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นลงมาหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดด้านในนะคะ ตรงนี้เลย ช่องด้านในนะคะ ช่องสอดนะคะ ถัดจากเส้นที่สามนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดันกลีบตรงนี้ลงมานิดนึงค่ะ ดันลงมา แล้วก็ดึงด้านล่างนะคะ ตรงนี้ ดึงหลวมไว้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่ห้านะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ กลีบเขาก็จะซ้อนด้านล่างของกลีบที่สี่นะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ พับริบบิ้นลงมาหนึ่งครั้งค่ะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาอีกหนึ่งครั้ง แบบนี้สอดด้านในนะคะ ช่องสอดจะอยู่ด้านในนะคะ ถ้าเราดึงตรงนี้แน่นไปเราก็ดันออกมาได้นะคะ ถ้าเราดึงนะคะ ดึงแน่นนะคะ ดันเขาขึ้นมานิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ สอดนะคะ ตรงนี้เลย ในคลิปอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ช่องสอดแต่เวลาเราทำเราจะรู้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ด้านกลีบลงมานะคะ แล้วก็ดึงด้านล่างนะคะ นิดนึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย ตรงๆแบบนี้ทางขวามือนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็พับอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดด้านในนะคะ เส้นที่เจ็ดนะคะ เส้นนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นลงมาหนึ่งครั้ง แล้วก็พับอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดช่องด้านในนะคะ เขาก็จะสอดยากนิดนึงนะคะ ตรงนี้ จับกลีบให้ซ้อนกันนะคะ แบบนี้แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เขาจะซ้อนด้านหลังตรงนี้ พับริบบิ้นนะคะ แล้วก็ พับอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดด้านในเหมือนเดิมนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้เลย แล้วก็ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ จับกลีบให้ซ้อนกันแบบนี้ค่ะ ใช้นิ้วชี้เราดันไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ดึงค่ะ ค่อยๆไล่ดึงกลีบนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะไม่ดึงแน่นเลยนะคะ แล้วก็จะค่อยๆไล่ดึงนะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้แล้วก็ดึงด้านล่างนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เพื่อนๆจะไม่ดึงแน่นก็ได้นะคะ จะดึงหลวมแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ เราก็จะดึงกลีบลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็ จะใช้นิ้วชี้นะคะ ดันตรงนี้นะคะ ดันตรงนี้แล้วดึงด้านล่างตรงนี้ค่ะ ดันนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ เราจะได้กลีบที่ยาวนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สองเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ดันแล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงนะคะ จนครบทั้งแปดเส้นนะคะ ดันนิ้วชี้ดันแล้วก็ดึงด้านล่างนะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดึงกลีบให้เท่าๆกันเลย เราจะได้กลีบลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นริบบิ้นส่วนเกินแล้วก็พลิกกลับด้านมานะคะ แล้วก็เก็บริบบิ้นนะคะ สอดตามแนวเหมือนเดิมค่ะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่สามเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยนะคะ แล้วก็ จะดึงแบบนี้แล้วก็ ตัดให้ชิดแบบนี้ค่ะ ดึงแล้วก็ตัดให้ชิดนะคะ แบบนี้ให้เพื่อนๆตัดออกให้หมดเลยนะคะ พอเราตัดริบบิ้นส่วนเกินออกหมดแล้วเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะใส่เหรียญนะคะ แล้วก็ จับลักษณะนี้นำเหรียญมาวางตรงนี้นะคะ ตรงนี้ดันเข้าไปนะคะ ใช้แหนบนะคะ ใช้แหนบช่วยจับเหรียญนะคะ แล้วก็ดันเข้าไปนะคะ ตรงนี้สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้เลย ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ